อ่ะวันนี้ยังไงคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นตอนแรกเมื่อวาน run through ครับ ยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ ตอนนี้คือรู้สึกว่า มันเวลามันใกล้ขึ้น
เวลามันใกล้เข้ามาแล้ว
ใช่ตื่นเต้นมากกว่าเดิมอีกอ่ะให้ถามน้องๆเลยดีกว่า
ยิ่งบวกยิ่งบวกกับอากาศที่หนาวมากๆ
ข้างในใช่ไหมในฮอล
โอเค
ในฮอล
มันแบบมันยิ่งตื่นเต้นนะ
อ่า
ใช่อากาศแบบเย็นๆนี่แบบ
แต่ว่าพวกเราไม่ต้องห่วงเลยนะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะร้อน
ใช่
เพราะอะไร
สะบัด
ยับ
ที่
ยับ
ยับ
เปิดมา
นะ
จริงเหรอ เก็บอาการครับ
โอเค
วนแล้วมันแบบมันตัวเย็นนะ
ไม่ต่างครับ
ฝากเป็นค่ะ
แล้ววันนี้ก็มีโชว์พิเศษเยอะนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอติดตามกันในโชว์ครับ
เยอะแยะเลยร้องทั้งเต้นทั้งโชว์
โชว์สุด
มีแน่นอนครับ
spoil ไม่ได้เลย
ไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยวหลุดอะเนาะ
เราไปทีละคู่ไหมว่าเรื่องความจากเอิร์ธมิกก่อน
อ่าได้ครับ
ของเรา
พิเศษยังไงวันนี้โชว์ของเรา
มีโชว์พิเศษอะไรบ้างครับ
ผมว่าเราเอ้ยมันพูดแล้วมันก็เหมือน spoil อ่ะ
บอกเลยว่าต้องมีเรื่องเซอร์ไพรส์แน่นอน
เออ
แฟนคลับบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมุมนี้ของเอิร์ธมุมนี้ของมิก
บอกเลยจะมีเหตุการณ์แบบเข็มขัดสั้นแน่นอนครับ
อะไร
คาด belt
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
โอเคทำได้ดีฮะ
ฮะ
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงไง
ทางฝั่งของจุงดังนะคะยังไงบ้างคะวันนี้ความพิเศษของโชว์ของเรา
โอ้โห
ความใช่ไหม
ความพิเศษ
เอาจริงๆว่าแค่แบบเรามา
จริง
เรามาคอนเสิร์ต
ผมว่านี่คือครั้งแรกของพวกเราผมด้วยเวลาที่มันสั้นขนาดนี้แล้วเราแบบได้มีโอกาสได้ขึ้นในวันนี้ก็คือแบบก็คือแค่นี้ก็คือแบบ
ครั้งแรก
special สำหรับพวกเราแล้ว
อ่า
ก็วันนี้จะโชว์อะไร ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะคาดไม่ถึงเหมือนกันครับ
เออ
ก็หวังว่าแฟนๆจะภูมิใจ
เออ
เพราะว่าผมสองคนก็ตั้งใจมากครับ
เออ
ทุกคนตั้งใจมาก
ใช่
ก็อยากจะบอกว่าแบบแฟนๆอาจจะแบบยังไม่ได้เคยเห็นมุมนี้ของเราด้วยครับผมใช่ที่เราจะโชว์วันนี้
ซ้อมกันมาหนักไหมคะ
โห หนักหน่วงเลยครับ
หนักหน่วงแต่ว่าสนุก
จริง แต่ว่าสนุก
แต่สนุกมาก
ครับผม เพราะว่าเพื่อความพร้อมให้กับ
แฟนๆ
แฟน
ครับ
ใช่
โอเคทางฝั่งของปอนด์ภูวินล่ะคะยังไงคะโชว์วันนี้
ของเราสองคน
จริงๆแล้วก็มีโชว์พิเศษเยอะนะครับ ที่แบบว่าอยากจะให้คนได้ติดตามเนาะ
ใช่ แต่ว่าความพิเศษของเราผมบอกเลยว่าคู่เราเนี่ย ทุ่มเท
ทุ่มเทใช่
ทุ่มเทสุดฤทธิ์ให้กับโชว์ให้มันออกมาดีที่สุด
ครับ
แล้วก็ให้คนดูแบบอิ่มใจที่สุดเลยครับ ดังนั้นรอดูนะครับ
ครับ
เออ มันจะมีแต่ของแต่ละคู่มันจะมีความพิเศษที่แบบเป็น guest หรือว่าจะเป็นแขกรับเชิญพิเศษอะไรอย่างงี้บ้างปะ
โอ้โอ้โอ้บอกไม่ได้
บางอย่างก็พูดไม่ได้อะ
บอกไม่ได้
อาจจะไม่มีก็ได้
เอออาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ฮะ
ใช่
ซึ่งต้องรอติดตามกันในโชว์นะฮะ
ใช่แล้ว
คู่นี้คือเป็นอย่างนี้แล้วก็คือ มีแน่ๆเลย
ผมว่าทุกคู่มีอยู่แล้วมีกิมมิคของแต่ละคู่อยู่แล้ว แต่ว่าต้องรอดูก่อนว่าแต่ละคู่เนี่ยจะมีอะไรที่แบบพิเศษออกมา
ใช่
ใช่
มีแอบเห็นโชว์ของแต่ละคู่กันแล้วไหนมีพูดถึงแต่ละคู่หน่อยว่าเราพอเราดูของเขาแล้วเป็นยังไงบ้างเผื่อแฟนๆที่ใครอยากจะตามมาจะได้ตามมาทัน
จริงๆแล้วโชว์เดี่ยวของคนเนี่ย ผมบอกเลยว่านอกจากคู่ตัวเองไม่มีใครได้เห็นของคนอื่นเลย
เออ
ใช่เพราะว่าทุกคนต่างเก็บ
ต่างซ้อม
ต่างคนต่างซ้อมและเก็บเป็นความลับ
เรียกว่าซุ่ม
ซุ่ม
ซุ่ม
ซ้อมกันมา
ซุ่มซ้อมครับ
แต่ด้วยความธีมแบบคอนเสิร์ตมันเป็นกองแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ keep secret ไปก่อนแบบ
Secret ไปก่อน
ไปก่อน
ว่า
มาเซอร์ไพรส์ของจริง
เซอร์ไพรส์ทีเดียวใช่
เรียกว่าวันนี้แบบซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงเนาะ
ใช่
ไงครับถึงวันจะขึ้นโชว์แล้วมันหายเหนื่อยไหมครับวันนี้
มันรู้สึกตื้นตันใจนะพี่เนาะ รู้สึกภูมิใจรู้สึกแบบว่าเออ
แล้วก็ตื้นตันใจอย่างที่
ใช่
ปอนบอก
ครับ
ครับ ก็มันเป็นวันที่พวกเราทั้ง 6 คนรอคอยที่จะเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคเราจะทำวันนี้ให้เต็มที่
ใช่
แล้วก็อยากมอบความสุขให้กับแฟนคลับทุกๆคนครับ
ใช่
เพราะว่าเราห่างหายจากการ fan meet ไปสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งใช่
เนาะ เออ
นี่เป็นแบบ on stage ครั้งแรกของพวกเราทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่
โอ้ยเพราะว่าของเรา เออเออในไทยไทยใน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 ไทย
เออ
ได้เห็นบรรยากาศข้างนอกไหมแฟนๆแบบก็มารอเราเยอะแยะเลย
ยังไม่ได้มีโอกาสไปเลยครับ
ยังไม่ได้ออกไป
เมื่อเช้านี้คือวุ่นวายกันแบบสุดฤทธิ์เลยครับวิ่ง
แต่เราก็สัมผัสได้ถึงว่าแบบพลังรักเนาะ
ใช่
เออ
โอ้ยแต่ถ้าเห็นก็น่าจะขาสั่นกว่านี้แต่ตอนนี้
เออ
จริง
ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยัง
เดี๋ยวอยู่หลังเวทีอ่ะเริ่มมาแล้ว
มาละ
มือเย็นมือสั่นขาสั่น
มาละ
แล้วพอเดินขึ้นไปอ่ะ
ร้อนเลย
แต่มือเย็นนะรู้ยัง
เป็นไงครับในโซเชียลแฟนๆส่งกำลังใจให้เรายังไงบ้าง
โอ้เยอะมาก
ทุกวันเลย
เยอะมากเลยครับผมมาทุกวันเลยครับผม
ใช่ครับ
ใช่
ทั้ง food support
แน่นมาก
โอ้โหอาหารกิน
ใช่ครับ
ต่างๆนานาคือทุกคนให้กำลังใจพวกเราทั้ง 6 คนดีมากครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบเอากำลังใจที่ทุกคนให้มาแล้วก็อยากจะให้กำลังใจให้เขาด้วยว่าเราแบบ
เออ
มาร่วมสนุกกันดีกว่า
ฝั่งนู้นเหมือนมีอะไรอยากจะพูดนิดนึง
อ๋อจะบอกว่าก็แฟนเขาแบบ support พวกเราดีมากครับ ส่ง food support มา จริงแล้วตอนนั้นผมคิดว่าโอ้โหซ้อมขนาดนี้น่าจะผอมแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่ก็คือจะบอกว่าทุกชั่วโมงในการซ้อมก็คือนั่งกินนั่งกินนั่งกินอยู่
ก็แฟนคลับเขารักเราไงเขาก็เลยให้เราได้กิน
ครับแล้วเราก็อยากมอบความรักให้กับแฟนคลับกลับด้วยครับผม
ครับ